มาตามกันต่อค่ะ
ผมจะเข้าไปเบิ่งผู้แรกเลย
หลังจาก
เอามืออื่นกับมือ
แล้วสิแชร์
ตอนกลางวันเรากู้กันแล้วนะคะ
แชร์ลง
ทำทำบนดินด่วน ถ่ายวันนี้อาทิตย์หน้าละ
แชร์ ไปทั่วเฟซเลยเนอะ
เดี๋ยวให้
ตอนนี้อะ เถ้าแก่เปลี่ยนแผนนะคะ
เขาลงเบิดแล้ว
เถ้าแก่มาเอง เถ้าแก่แมคโครมาเอง
เนี่ยเขาลงเบิดแล้ว เนี่ยเขาลงเบิดแล้ว
บอก
บัดนี้
เราลงไปแล้ว
<laughs> ยังจะข่อยละ
เพิ่นนั่น หว่างวันนี่ลูกชายเลามานะคะ รถแมคโคร
ไม่รู้อะไรวะ
บัดนี้เถ้าแก่ขึ้นขับเอง ส่วนรถวินก็ ยังอยู่นะคะ รถ รถไถวิน เถ้าแก่เลาเลยวางแผนว่าขุดอ้อมเลยพี่น้อง ขุดอ้อมที่มันติดอะ จนมันหงายลงคืนอะ คือตอนนี้คือมันอยู่ท่าตรงแล้ว เพราะว่าเราขุด อ้อมเบิดเลย
แต่ว่ามันผมไม่เป็นงานนะ
แต่กัน ไม่ว่ากัน มา มันหนามาไว้กูไม่โคกันน่ะ กันเออมัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อคืนนะคะ เพิ่นลุยยามมื้อคืนเลย เพิ่นบ่เอาไว้ฮอดเช้า ภาพมันก็เลยสิบ่ชัดเจนปานใด ช่วงที่เขาขุดวุ้นก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายนะคะ
มาอีกทีถังน้ำมันหายไปแล้ว
วุ้นอยู่รถ จั่งใดก็คันรายละเอียดชัดเจนก็
ไม่ได้ตัวบ้านหายทั้งคัน
ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ จะชัดเจนกว่าวุ้น วุ้นก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ก็รถเกี่ยวอยู่ในท่า ปกติแล้ว แต่ว่ามันอยู่ในหลุมซื่อซื่อ เพราะว่าเพิ่นขุดอ้อมแล้วมันอยู่ในท่าตะแคงก็
เฮ้ย
มันลงมาเองมัน
ส่องส่องมาฝั่งนี้อีกไปส่องมันส่องหน้าเขา จากใจคนรักโค นี่จะเป็นไฟฉายส่องไปแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเรามาฮอดนี่แล้ว
ให้ผมหัน
อันนี้ ป๋าเจ้าของรถเกี่ยวนะคะ ป๋าว่าส่วนมากก็ บ่ค่อยได้ อั่น ไปเกี่ยวอันนี้ปานใด เป็นรถคนปู่นะคะ ศิษย์เจริญการช่าง เพิ่นว่าลูกเพิ่น ไปซื้อรถเก่าเขามา มาซ่อมเกี่ยวนะคะ ส่วนหลายก็สิเกี่ยวแต่นาเจ้าของเพิ่นว่า แล้วก็มาติดอยู่นาเจ้าของ <laughs> ได้สระหน่วยหนึ่งเลยตอนนี้ หน่วยบักใหญ่ คันแม่นจ้างติ สระหน่วยส่ำนี้คันแม่นจ้างเขาเบิดจักบาท
สายลูกนี่บ่
เออ
น่าจะประมาณแปดพัน
<laughs>
นี่ลูกซ้ำนี่เลยขอบริมตามนี่เลยเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศทีมงาน ทีมงานขแมกรอม
อันนี้เสร็จพอเสร็จรถเกี่ยวขึ้นได้ปั๊บ ก็จะจ้างแมคโครต่อ
<laughs> ทำอะไร
แต่งขอบ
<laughs>
แต่งขอบทำคันดีๆแล้วก็
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา ได้สาลูกหนึ่ง
มันหน่วยใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง อันนี้เป็นสูตรของเฒ่าแก่ใหญ่เล่าท่านกำนันนะคะ บางเว้นที่
นั่นสมบัติ
บางเว้นที่หมู่เฮาเห็นนั่นลูกชายกำนันนะคะ อันนี้กำนันมาเองกำนันสายบูอีกต่างหาก แต่ว่าวุ่นถ่ายบ่ทันมันมืด วุ่นก็เลยได้มาถ่ายตอนเราบูเสร็จแล้วนะคะ ตีเหล็ก ตีเหล็กก็สิได้ตอนเราบูอยู่นะคะ บูลุยเข้าไปขุดนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันอันตราย
ลูกชายบูพอ
พ่อกำนัน พ่อกำนันอะไรนะ
ลูกชายเกือบจมอยู่ตรงนี้ลูกชาย
บ่
เออ
ต้องไปดูที่ช่องตีเล็กนะคะ
อ่า
ถ้าอยากบูไม่บูเพราะว่าวุ้นจะเป็นเบื้องหลัง วุ้นก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เกือบลงหนีเลยบ่
แมนแต่ว่ามีไม้คือติด
ไปเล่นบ่
ติดแล้ว แต่ว่ามีไม้ แบบช็อตเด็ดเลยล่ะ
พอกำนันเราเลยจวดเลย มาหอดเราขึ้นขับเองเลย ขันอยู่ท่านี่ก็สบายใจแล้วยังแต่ตอนขึ้นมันบ่
แม่น
ขึ้นก็สิ
ห้องไม้ดีๆกับดึงขวด
ขึ้นขึ้นก็สิบ่เอาสลิงใส่มือมือแมคโครดึงเลยบ่
อืม ห้องไม้เป็นไม้หมอนขึ้นมาดีๆ ไม้หมู่นี่ล่ะเราเตรียมไว้ไว้แล้ว
นี่ไม้พี่น้องไม้พร้อมแล้วตอนนี้
ต้นใหญ่นี่ใส่ไม้โคตรอยู่
แล้วเราต้นไหนจะเอาไปห้อง
หมู่น้อยๆแน่ๆ
อ๋อ ภารกิจนี่ก็สิสำเร็จอยู่ดอกเบิ่งไปแล้วพี่น้องแต่บุญมู่บุญสิถ่ายจบบ่ คันจบบ่จบจังไดก็พูดละ ช่องอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องตีเล็กสายมันนะคะ ถ้าเป็นเพจก็ตีเล็กสายมัน วี สอง นะคะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะพี่น้องซอยบ่ได้มายืนเป็นกำลังใจก็ยังดีเด้ ตอนนี้ก็เหมือนถ้าเอารถรถเกี่ยวไปวางไว้ในหลุมเนาะตี
แม่น
เพราะว่าเฮาขุดออกเบิดแล้ว แต่ว่าเฮาสิเบิ่งแค่ว่าตอนขึ้นมามันสิยากบ่มันสิมันสิล่มบ่มันสิสิอันนี้บ่นั่นนะ แต่คาดว่าบ่น่าสิเป็นหยัง เดี๋ยวสิบอกให้ป๋าเลาเอา <laughs> ป๋า แม็กรถเกี่ยวขึ้นแล้วไปซื้อปลามาปล่อยเด้อบ่ต้องถมดอกเนาะ <laughs> คันแม่นจ้างเขาก็เจ็ดแปดพันเนาะขุดสาแม่นบ่บ่ต้องถมดอกเอาปลามาปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดสโลปเลย <laughs> ไม่ได้สาหน่วยหนึ่งพอดีเนาะ ตอนนี้เขมรอพยพลงไปแล้ว <laughs> เขมรต่ำทีมงานของ ทีมงานของรถวินรถไถนะคะ รถไถวินของเสี่ยเอ็มนะคะ ทีมงานเขมรต่ำ <laughs> วุ่นเป็นคนตั้งชื่อให้เราเองเด้อพี่น้อง เราบ่ได้ตั้งดอกเขมรต่ำนี่วุ่นตั้งให้ ตอนนี้รถแมคโครเพิ่นขุด ขุดรอบเบิดแล้วนะคะ ขุดรอบหมดแล้ว เราจะให้ทีมงานลงไปขุดข้างๆแท็ก แล้วจะจะเอาสลิงมัดนะ ตอนนี้กำลังส่งตัวแทนลงไป กำลังเลือกตัวแทนว่าจะเอาใครลงไปดี ได้อาสาแล้ว ได้มีคนอาสาแล้วหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อสุดยอดมากเลย ถือ ถือแบ็คโฮรอแล้วนะ หน่วย หน่วยอาสา สองหนุ่ม เฮ้ย ติดเครื่องได้แล้ว เฮีย เฮีย ขึ้นบัดนี้แหละเด้อ
ปิโตได้บ่
มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง ค่ำมืดเปิดตา กองเชียร์เต็มขอบสนาม ตอนนี้ตกขี้ตมขี้บมแล้ว โอ้ย มาสู่ชีวิตแห้งแต่หือ ตอนนี้เพิ่นน่าสิมัด มัดโซ่ใส่ โอ้ มัด มัดไอ้สลิงใส่ ใส่ ใส่ไอ้รถเกี่ยวแล้วรอแต่ดึง อ๋อ เตรียมพร้อมแล้ว สลิงอยู่กับ กับคนนั้นนะคะ เอาวิ่ง โอ้ สุดยอดแต่ว่าทีมงาน จังไหนก็ปลอดภัยไปก่อนพี่น้อง อยู่ไม้ยืนฐานเอาไม้เป็นฐานละดีที่สุด พื้นที่อันตราย แต่รู้แต่ว่าสระลูกใหญ่มาก <laughs> ได้สระหน่วยหนึ่ง ภารกิจนี้อีกยาวไกล อยู่สามวันแล้ว พ่อขึ้นมาแล้วล่ะ อย่าอยู่โดนไหล รีโตนเพิ่น ดีแต่อันเจ้าของนากับเจ้าของรถเกี่ยวคนเดียวกันนะคะสรุปบางเว้นที่เอารถวินดึงก็บ่เป็นผลนะคะ เพราะว่ารถมันเอียงแรง มันต้องขุดขี้ดิน พอขุดไปขุดมาก็เลยเฒ่าแก่เพิ่นได้แผนนี่ล่ะ แผนขุดอ้อมเบิดแล้วดึงขึ้นนี่ล่ะ แต่ว่าพื้นที่มันอาจสิลึกหน่อยนึงนะคะ ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง อันใดที่แก้ไขได้เราก็ต้องเฮ็ด แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นอำนวยความสะดวกให้ดีหลาย ต้นไม้อ้อมนาเพิ่นเบิดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ต้นไม้อยู่ข้างๆ เอ่อ เขาเอิ้นหยังล่ะ นี่ เพิ่นปลูกไว้อั่นตามอันคันคูนาเพิ่นนะคะ ตอนนี้ยังยังแต่ว่ายาวไปพู้นเบิดเกลี้ยงแล้ว ทีมงานขุดมาเบิดแล้ว บางข้อมูลก็บ่ทันได้ชัดเจนนะคะ ในคลิปก่อนๆ ถ้าที่ เอ่อ ถ้า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่เลื่อนเข้ามาพ้อก็กราบขออภัยเด้อพี่น้อง รายละเอียดมันชัดเจนกว่านี้หลายอย่างอยู่ วุ้นอาจสิเว้าตกบกพร่องเนาะ ที่แรกวุ้นมาถ่ายวุ้นก็บ่รู้ว่าพื้นที่นี้ก่อนหน้านี้มีไผมากู้แหน่ พอเฒ่าแก่เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่า รถเกี่ยว รถแมคโครอีกคันหนึ่งที่บ่แม่นโคโมสุนะคะ แมคโครมาคันหนึ่งมาขุดจนอ้อมจนเละเบิด จนพื้นที่เละเบิด เบิดต้นไม้ไปหลายต้นแต่บ่ขึ้นนะคะ แต่รถจมกว่าเก่า แล้วก็มีรถเกี่ยวมาดึงก็บ่ขึ้น ก็จนมาฮอดรถวินเสี่ยเอ็ม แล้วก็จนมาฮอดทีมงานกำนันนี่นะคะ ถึงจบ คิดว่าน่าจะจบ เพราะว่านี่เตรียมท่าแล้ว จบอยู่คันนี้นะคะ ถึงขึ้น จมมากอะสามวันนะคะ สามวันสามคืน เตรียมค่ะ เตรียมดึง สตาร์ทเครื่องแบบนี้
ฮะ
เสียงเครื่องแปลกๆนะ
คันไหน
รถเกี่ยว
บ่แม่นน้ำมันมันเบิดซื่อๆติน้ำมันมันเบิด
ฮะ
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิด <laughs> กำลังว่าสิดึงน้ำมันเบิด คนพากย์ก็พากย์จนปากเปียกพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนแบตเบิดไปสองเครื่องแล้ว <laughs> ตาลีโตนสาดถ่ายคลิปจนหน้าแหล่ปานบักดาก <laughs> สู้ชีวิตก็แม่นตีเล็กนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตาลีโตนสาดเลา เธอผู้ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก สู้ชีวิตเพื่อเลี้ยงครอบครัว <laughs>
คุณผู้สู้ชีวิตแท้อยู่ในขี้ตมผม
ไส
คุณของรถเกี่ยวผม
เอามันสู้คนละแบบเข้าใจบ่ เพิ่นเป็นเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นก็สู้เกี่ยวกับรถเกี่ยว เราอาชีพนี้เราก็สู้กับอาชีพนี้เข้าใจบ่
ใจจ้า
เออ มันบ่มีผู้ใดดอกบ่สู้ พี่น้อง ฝั่งนี้ขุดกันจนได้สระหน่วยหนึ่ง ฝั่งพู้นเกี่ยว เกี่ยวข้าวทวนทวนทวนอยู่ <laughs> คูโบต้าบ่ คูโบต้ามาเหยียบหูดังคักแท้ <laughs>
ของรถเกี่ยวล่ะเอิ้นมา
เอิ้นมาหยัง
เอิ้นมาเกี่ยวให้เพิ่น
นาเพิ่นติ
งานเพิ่นรับงานไว้นี่ล่ะ
อ๋อ เพิ่นรับงานไว้แล้วให้คูโบต้ามาเกี่ยว เขามาเหยียบซานดัง <laughs> หว่างหนึ่งหั้นรถเกี่ยวน้ำมันเบิด ตอนนี้เติมน้ำมันแล้วนะคะ เตรียมสตาร์ท โป๊ะชึ่งบ่ เฮียติดแล้ว ติดแล้วพร้อมดึง เอามา โอ้ แก้วขึ้นแล้ว ระวัง โอ้ย หัวทิ่ม เฮ้ย สลิง สลิงอันสุดสาวก่อนพี่น้อง เคลื่อนฐาน เสียงหยังวะ เตรียม เอา เอา ขึ้นมา ขึ้นมา มา เอาขึ้นมาแม่ โอ้ ฝั่งนี้ตูดยก เอา เอา โอ้ แกสายสู้ ขึ้นเรียบร้อย
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดมาก
ของโมเกือบไปครับ
เกือบแล้วว่างหันแมคโคร
โอ้เกือบร่วงนะครับ
แมคโครดากเงื่งเลย เสร็จสิ้นภารกิจ ขึ้นแล้วเรียบร้อย สภาพสาหน่วยบักใหญ่หนึ่งบัดนี้ ไป เสร็จสิ้นภารกิจ เก็บสัมภาระกลับบ้านบัดนี้ โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ